อู่อี๋เหยียนฉาหรือที่รู้จักกันในชื่อต้าหงเผา มีต้นกำเนิดเมื่อหลายพันปีก่อน และตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงระดับโลกในด้านรสชาติที่สดชื่น และเทคนิคการแปรรูปชาที่ประณีต ในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา ผู้คนเกือบ เจ็ด ล้านคนมาที่อู่อี ในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน เพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมชาที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นสถานที่ตั้งของสถาบันวิจัยชาแห่งชาติแห่งแรกของจีน ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด
盐茶大红袍制作的技艺，
ปัจจุบันเป็นแหล่งศึกษาชาหลากหลายสายพันธุ์
它分成两步嘛，
ในปี สองพันหก
一个是煮制，
ชาอูหลงอูอีเหยียนฉา
一个是精制。
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของชาติ
那组合起来有十二个工序的，这个是茶叶生涯当中比较多的工序。
และด้วยเทคนิคการชงชาแบบดั้งเดิมของจีนที่สืบต่อกันมา
啊，在这每个工序。
ทำให้การชงชาแบบจีนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของปี สองพันยี่สิบสอง ของยูเนสโก ผู้ผลิตชาล้วนมีความภาคภูมิใจในขั้นตอนการผลิตที่พิถีพิถัน รวมถึงการนวดใบชาที่อุณหภูมิต่ำกว่า สองร้อย องศาด้วยมือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญการผลิตอู่อีเหยียนฉาบอกว่ากระบวนการผลิตทั้งหมดแบ่งเป็นสิบสองขั้นตอนแต่ละขั้นตอนยังต้องใช้ทักษะเฉพาะ
它分成两步嘛，一个是煮制，一个是精制。那组合起来有十二个工序，这个是茶叶生涯当中比较多的工序。
ทำให้การผลิตมีความซับซ้อนมากกว่าชาชนิดอื่น
在这每个工序当中都。
อู่อีเหยียนฉายังช่วยเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันและฝูเจี้ยน ย้อนกลับไปในสมัยจักรพรรดิเจียชิ่งแห่งราชวงศ์ชิง พ่อค้าไต้หวันได้นำต้นกล้าชาจากภูเขาอู่อีไปปลูกที่เขตปวนซานของไทเป ซึ่งเป็นการปลูกชาเป็นครั้งแรกของไต้หวัน
这箱茶是我们家的宝贝，
หัวหน้าสมาคมแลกเปลี่ยนชาข้ามช่องแคบบอกว่าชากล่องนี้ผลิตขึ้นในช่วงจักรพรรดิกวางซูแห่งราชวงศ์ชิงเมื่อกว่าร้อยปีก่อน
光绪年间的一百多年年。这个箱子上面呢有一个节增号两个字，这个节增号是台湾的一个商号。
ครอบครัวของเขาทำชาที่นี่มา
我们在历史记载里面查到，这个商号
สิบสองชั่วอายุคนในช่วงสามร้อยปีที่ผ่านมา
在光绪年间来武夷山。
ปัจจุบันผู้ปลูกชาแห่งอู่อียังคงขยายตลาดชาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก
我们专门在马来西亚
มีทั้งมาเลเซียเยอรมนีแคนาดาออสเตรเลีย
开设武夷山大红袍
และสหรัฐอเมริกา
体验园，然后我想这些
รองหัวหน้าสมาคมการตลาดชาจีนบอกว่า
在泰国、在菲律宾
ตอนนี้กำลังทำตลาดในประเทศไทยและฟิลิปปินส์ด้วย
都要扩大自己的影响。
โดยหวังให้ผู้คนทั่วโลกได้ลิ้มรสชาที่เป็นเอกลักษณ์จากภูเขาอู่อี